สุดยอดแห่งเขาเลียงสารที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านั้นเป็นอุโมงค์แม่กานะครับอุโมงค์ ที่พะเยา นะครับเป็นช่วงรอยต่อ ครับงาวกับพะเยามันเขตติดต่อกันอยู่ ช่วงนี้แหละนะครับ แต่เราอยู่ในเขตงาวนะครับ
ไหน
ฮะ
ว่ารอยตีน สัตว์ตัวเนี้ยครับ มันแบบ ยังใหญ่อ่ะ
เป็นเสือแล้วเป็นไร
ก็คือประมาณเป็นผมคิดว่ามันจะเป็น ประมาณไอ เสือ
เหรอ
เสือเล็ก
นะเนี่ยนะ
เนี่ย มันมีรอยเล็บด้วย นี่ นี่ เนี่ยครับ
นี่เราชัด ครับน้องๆคาดว่าเป็นเสือเล็กนะครับ มันก็อยู่ใน มันก็น่าจะมีอยู่นะ พวกเสือนะครับป่านะครับ อาจจะหลงมานะครับ เก็บภาพไว้นะครับเก็บภาพไว้ เรามาบุกเบิกนะครับรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของก็เก็บภาพบรรยากาศ เอาไว้ ให้หลานๆดูนะครับให้ลูกๆดู วันนี้เรามาเป็นคนบุกเบิกนะครับถือว่าเป็นบุกเบิกเจ้าแรก